สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณ Khun Nuttakan แสงอารมณ์อีกครั้งนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ที่เป็นตัวอย่างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างโจทย์ปัญหาที่สี่นะคะ ที่อยู่ในหน้า เจ็ดสิบสาม สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์เป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ แต่ขั้นตอนวิธีการทำเราจะไม่ได้ใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมกันเลยนะคะ แต่ว่าเราจะมีวิธีการหาพื้นที่โดยประยุกต์ใช้กับรูปสามเหลี่ยม นักเรียนอยากทราบไหมคะว่าเราจะสามารถประยุกต์ใช้กับรูปสามเหลี่ยมได้อย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโจทย์ปัญหาข้อที่สี่นี้นะคะ กระดาษรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แต่ละด้านยาว สี่ เซนติเมตร ด้านที่ขนานกันอยู่ห่างกัน เจ็ด เซนติเมตร ด้านหน้าของกระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใด เราไปลองวาดรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ากันเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ถ้าครูลองลากเส้นทแยงมุมนะคะ ตามเส้นประในรูปนี้ จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมหกรูปที่เท่ากันนะคะ เขาบอกว่าด้านที่ขนานกันนะคะ อยู่ห่างกัน เจ็ด เซนติเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นระยะห่างนะคะของเส้นที่ขนานกันก็คือ เจ็ด เซนติเมตร ครึ่งหนึ่งของ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ก็คือ สามจุดห้า ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าครูดึงรูปสามเหลี่ยมออกมาหนึ่งรูปค่ะ คือรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ค่ะ จะมีความยาวฐานเท่ากับ สี่ เซนติเมตรค่ะ และจะมีความสูงเท่ากับ สามจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ สูตรการหาพื้นที่คือ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณความสูงค่ะ คูณความยาวฐานค่ะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้จึงมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณความสูงของเรานะคะก็คือ สามจุดห้า ค่ะ และคูณความยาวฐานนะคะก็คือ สี่ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ตัดทอนค่ะ จะได้เท่ากับ สอง คูณ สามจุดห้า นะคะ มีค่าเท่ากับ เจ็ด ค่ะ นั่นหมายความว่ารูปสามเหลี่ยมของเรานะคะ หนึ่งรูปนะคะ มีพื้นที่เท่ากับ เจ็ด ตารางเซนติเมตรค่ะ โจทย์ต้องการให้เราหานะคะ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า เพราะฉะนั้นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าของเรานี้นะคะ มีรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันอยู่หกรูป พื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมนะคะ จึงมีค่าเท่ากับ เจ็ด คูณ หก เท่ากับ สี่ สิบสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ด้านหน้าของกระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่เท่ากับ สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างโจทย์ที่สามนะคะ เห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าโจทย์จะให้รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ามา เราสามารถประยุกต์ใช้กับสูตรการหาพื้นที่รูปอื่นๆได้ เราสามารถแบ่งรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมได้ และก็ใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมาหาคำตอบได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบตัวอย่างของโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ที่สามไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ